แมมโบ้บล็อกที่สอง rock stomp วางหนึ่ง สองขวา V แยกแยกชิด เดินยกครั้งเดียว รีบถอยไป แล้วกระโดดขวา ยกสองขา rock back stomp สอง V ซ้ายแยก ชิด แยกเดินตรง ยกแล้วรีบถอย แล้วกระโดด ยกขาขึ้น เลขเธอขวา L ยกขาสาม ยังไงแบมหมุนหมุนหมุนแบมหมุนหมุนหน้าแล้วก็หลังออกขาข้างซ้าย ยก up ซ้ายจ้าแม่ ไปค่ะแม่มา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 หมุนโดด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 หมุนหมุนก้าวหน้าก้าวหลัง rock stomp สติดีมาก V step หนึ่ง สองเดินมา ยกครั้งเดียวถอย โดด ยกสองขา rock back หนึ่งสองสามห้าหกเจ็ดแยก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 เดิน ยกขาขวารีบถอยแล้วกระโดด ขอหนึ่งและสองอีกทีสวยสวยหนึ่ง ยังไง ยกขาสาม ซ้ายแมมแมมซ้ายหมุนหมุน ซ้ายก้าวหน้าก้าวหลัง เยอะเยอะไป L L เยี่ยมมาก ไม่ต้องเร่งกลอง หมุน จบแล้วค่ะ อันนี้จะขึ้นบล็อกสามแล้วค่ะ ก้าวหน้าก้าวหลัง rock back ขาขวา วางหนึ่งวางสองขวา V สองที ขวาเดินขึ้นมายกขาซ้ายแล้วรีบไป รีบกระโดด ยกสองขา ออกข้างซ้าย rock stomp V อะไรไม่รู้ ช่วงนี้ไม่ขัดข้องเออเดี๋ยวเอาเร็ว